สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการแกะกล่องของรีวิวนะครับผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับผมชิ้นนี้นะครับกล่องใหญ่น่าดูเลยนะฮะดูนะครับ อืม นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผม เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ สีเทานะครับ ใบนี้นะครับผม ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ นี่ครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ครับผมสั่งซื้อจาก Lazada เลยนะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับผมสำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับผม เป็นกระเป๋าไซส์เล็ก นะครับ แต่ว่าสามารถขยายข้างได้นะครับนี่ครับ สำหรับคนที่ ไม่ต้องการนะครับพกกระเป๋าใบใหญ่นะครับ หรือว่าต้องการความรวดเร็วในการเดินทางนะครับ กระเป๋าใบนี้สามารถยกขึ้นเครื่องได้นะครับ แล้วก็สามารถขยายข้างได้ นะครับ ใส่ของได้นะครับผม แทบจะเท่ากับกระเป๋าไซส์กลางเลยไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องฝากใต้ท้องเครื่องนะครับ สามารถยกขึ้นเครื่องได้ นะครับ ครับผมมาดู นะครับ ด้ามจับกันนะครับ อันนี้จะเป็นด้ามจับนะครับ ขึ้นได้หนึ่ง step สอง step นะครับ สาม step นะครับ สี่ step สามารถเชิดได้ทั้งหมดสี่ step นะครับสำหรับด้ามจับ นะครับนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ อันนี้เป็น รหัสล็อกนะครับผมสำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ผมว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่ด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านใน สายรัดนะครับ อันนี้จะเป็นสายรัดนะครับ เป็นสาย นะครับ ผมไนลอนนะครับ ผมไม่สามารถยืดได้นะครับ ปรับขนาดได้แต่ยืดไม่ได้นะครับ อันนี้จะดีตรงที่ว่า เวลาใช้ไปนานๆแล้วนะครับ สายจะไม่ย้วยเหมือนกับสายยางยืด นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ มีชั้นใส่ของเล็กนะครับ แล้วก็ มีผ้าปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ข้างในนะครับ ใบนี้ก็เป็นใบสีขาวนะครับผมลายเส้นนะครับ สั่งซื้อจาก Lazada นะครับผม เป็นกระเป๋ายี่ห้อนี้เลยนะครับ SWISHNAVY นะครับ โอเค ครับก็เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยว นะครับผมยังไง นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมอันนี้เนี่ย มีนะครับผมให้เลือกข้างในนะครับหลายสีเลย นะครับยังไงถ้าเกิดว่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ นะครับผม ท้ายคลิปนี้ นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะให้ผมรีวิวสินค้าชิ้นไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ ยังไม่ได้สนใจสั่งซื้อนะครับแต่ว่าอยากให้กำลังใจนะครับสามารถกด ติดตามนะครับกด subscribe นะครับหรือกด follow ได้นะครับผม ตามช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะครับผม TikTok นะครับหรือว่า Face Facebook นะครับหรือนะครับ Instagram นะครับผมหรือว่าใน YouTube ด้วยก็ได้นะครับถ้าใน YouTube เนี่ยจะเป็นนะครับคลิป นะครับแกะกล่องรีวิวอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวยังไงนะครับผมตรงนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับในส่วนของสินค้าตัวนี้ ไว้เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคราวหน้านะครับเรามาดูกันใหม่ นะครับผมว่าผมจะ นำสินค้าตัวไหนมารีวิวนะครับหรือว่ามาแนะนำอีก